รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่านค่ะ ที่หอประชุมหมู่บ้านหนองแดงหมู่หนึ่งตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านค่ะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและมอบสิ่งของช่วยเหลือ สองร้อย ชุดและเยี่ยมบ้านเรือนผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอเชียงกลางโดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำส่วนราชการในพื้นที่ร่วมลงพื้นที่และให้ข้อมูลสำหรับอำเภอเชียงกลางได้รับความเสียหาย หก ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านมีผู้ได้รับผลกระทบ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า คน บ้านเรือนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หลัง นาข้าว สี่พัน ไร่ บ่อปลาจำนวนมาก และถนนอีก เก้าสิบ เส้น คอสะพานค่ะเสียหาย สี่ แห่ง
จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่หอประชุมโรงเรียนบ้านร้องตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านเพื่อพบปะประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยกว่า สองร้อย ราย พร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือสำหรับอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะได้รับผลกระทบจากพายุวิภาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม มีพื้นที่ได้รับความเสียหาย สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน ล่าสุดนะคะได้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ยืนยันว่ารัฐบาลเห็นความสำคัญของปัญหาอุทกภัยซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขโดยได้มีการแจ้งเตือนประชาชนผ่านระบบ Cell Broadcast ทำให้ลดความเสียหายและได้ดำเนินการทุกทางเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยคาดว่าในเขตอำเภอเมืองน่านค่ะจะกลับสู่ภาวะปกติภายใน สองถึงสาม วันและจะเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติต่อไปค่ะ